ก็เจริญพรบาสกบาสิกาทุกท่านยุคนี้เป็นยุคที่มนุษย์ทุกคนจะต้องดิ้นรนขวนขวายเลี้ยงชีพตนเองให้อยู่รอดปลอดภัยให้มีชีวิตอยู่ต่อไป ให้สะดวกสบายต่อไปให้อยู่เย็นเป็นสุขต่อไป มนุษย์ต่างวิ่งออกไปข้างนอก วิ่งออกไปขวนขวายนะกลับเข้ามาด้วยความเหน็ดเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา แต่อย่าลืมว่ามนุษย์ทุกๆคนนั้นกลับออกไปทีไรจะลืมกลับเข้ามา แน่นอนเรากลับเข้ามาที่บ้านเพื่อมาพักแต่อีกอย่างที่เราต้องกลับเข้ามาก็คือ กลับเข้ามาในใจของเรา ใจเราวิ่งวุ่นออกไปสู่โลกภายนอกวุ่นวายเต็มไปหมด มันทำให้ใจเราหวั่นไหวง่ายเรื่องวุ่นวายง่าย เครียดง่ายฟุ้งซ่านง่ายกระวนกระวายง่ายเพราะใจออกไปแต่ข้างนอก จงให้ทุกๆวันพาใจกลับเข้ามา กลับเข้ามาในใจของเราได้ระลึกถึงคุณของพระพุทธ คุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ให้เกิดความอบอุ่นใจ นะระลึกในคุณของพระพุทธเจ้านี่แหละและระลึกในธรรมคำสอนของท่าน ได้พิจารณาธรรมได้ศึกษาทำให้ใจได้อบอุ่นใจหน่อยกลับเข้ามาตรงนี้ และได้ระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ฟังธรรมของท่านให้เราได้เกิดความอบอุ่นใจสบายใจเกิดกำลังใจเกิดขึ้น และที่สำคัญพาใจได้ระลึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำ จะให้ทานก็ดีอย่างนี้นะเพื่ออะไรเพื่อสนะความตนีทีเหนียวออกจากใจให้สบายใจ รักษาศีลก็ดีคุมกายวาจาชีวิตไม่เดือดร้อน ทำสมาธิไว้ตัวนี้สำคัญพาใจกลับเข้ามาตรงนี้ พาใจกลับเข้ามาในใจด้วยการทำสมาธิระลึกพุทโธพุทโธพุทโธไว้ ใจจะเข้ามาสงบมาเป็นที่ตั้งมาเป็นบาทฐานไม่หวั่นไหวมั่นคงและเมื่อเรากลับออกไปสู่โลกภายนอกเราก็ไม่หวั่นไหวง่ายแต่ถ้าเราไม่พาใจกลับเข้ามาแล้วก็ชีวิตก็จะพบแต่ความหวั่นไหววุ่นวายง่ายไปหมดนั่นก็โลภก็อยากได้เบียดเบียนคนอื่นนี่ก็โกรธไม่พอใจง่ายนั่นก็หลงมาหัวปักหัวปั๊มไม่รู้ตัวดังนั้นทุกๆวันต้องพาใจกลับเข้ามาชีวิตจะไม่อ่อนไหวง่ายจะไม่วุ่นวายง่ายจะตั้งมั่นได้ดีจะไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรกับใครเพราะเรานั้นมีที่อยู่ของเราด้วยความสบายใจด้วยใจที่ตั้งมั่นนั่นเอง จงเห็นความสำคัญของการพาใจกลับมาอยู่ที่ใจพักที่ใจตั้งที่ใจเจริญที่ใจแล้วเราจะเกิดความอบอุ่นซาบซึ้งแข็งแกร่งในจิตใจของเราแล้วเราจะไม่ต้องการอะไรที่มันมากมายเกินไปเราต้องการเป็นแค่ความพอดี อยู่แบบพอดีกินแบบพอดีใช้ชีวิตแบบพอดีเท่านี้ก็มีความสุขแล้วการทำสมาธิปรับจูนจิตใจปรับจูนกายของเราปรับจูนชีวิตของเราให้มันพอดีให้มันพบกับความสมดุลอย่าลืมทำกันนะโยมนะทุกๆวันพาใจกลับมาอย่าออกไปแต่ข้างนอกกลับมาในใจของเราเราจะได้ไม่วุ่นวายสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร